เมื่อเจ้าชายสิทธัตถ์มีพระชนมายุได้1 6พรรษาพระเจ้าสุดโทธทนะมีรับสั่งให้เสนอาอมาตย์ให้สร้างปราสาทสามหลังเพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดูพระเจ้าสุดโทธทนะทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวชจึงหาหรฤาษีนาอมาตย์เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา มาอภิเศกสมบสตเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธ,ธัตถะเวลาผ่านไปจวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธ,ธัตถะมีพระชนมายุได้29ส่สิบพรรษา